สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับเกม Honkai Impact สามนะจ๊ะ อันนี้ Presentation ใช่ไหม ไม่ใช่หรอก เปิดเลย ไม่รอช้าละ วันนี้มาเปิด Senadina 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 โอ้โดนน้องชื่อ Senadina หรือ Senadina นะ สวัสดีนะเฮเรีย แหม ขอบคุณนะ ไม่ต้องฟาร์มไม่ได้แล้ว ขอบคุณนะ แต่ก็เอามาฟาร์มแรง เอส อยู่ดี คุณอย่าดูประวัติผม คุณอย่าดูประวัติผม เดี๋ยวเขารู้หมดว่า อืม ไม่ได้ฟูกะนะ <laughs> ประวัติใสๆเลย ประวัติใสกิ๊ <laughs> เขารู้กันหมดแล้วว่าเกลือ เกลือเลย อยู่หลักหน่วยด้วย Senadina ต้องอ่อนโยนกับฉันนะ อย่า ออกเถอะ ออก ออกเถอะ ขอบคุณนะ ขอบคุณนะ อย่างน้อย Senadina ก็อ่อนโยนกับฉัน อ่อนโยนกับฉัน ไปกับมือแม่โฮม ไม่หยุดรออ่ะ <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว เฮ้ย สักหน่อย ลดราคา ของลดราคา เออ ไอเราก็คนไทยซื้อด้วยสิ จะเป็นคนไทยหรอก ของลดราคา ใครๆก็ตกได้ มา มา ของลดราคาน่ะ ไม่ใช่ของไม่ดีหรอกนะ อืม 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 บางทีเราอาจจะคิดผิดก็ได้นะ ของราคา ลดราคาอาจจะไม่ดีก็ได้นะ อย่านะ อย่าไปเจ๊ แต่ว่าเราควรจะกลับไป จริงๆก็ บางทีเราควรจะกลับไปหา Senadina Senadina อาจจะอ่อนโยนกับเราก็ได้นะ ไม่ฉันคิดผิด ไม่หรอก คิดมาก อันแรกอะ จะออกอะไรก็ได้ จริง จริงไหม จริง สวัสดีนะเฮเรีย เธอดูชอบฉันแปลกๆนะ <coughs> ไม่ชอบเลย แต่ดีนะ ดีนะ ดีนะ ขอบคุณนะ ที่เธอออกให้ฉัน ก็ต้องออกอยู่แล้วอ่ะ สิบหก ปี เฮเรีย มองหน้านะ มองหน้าเฮเรีย ไม่ต้องออกบ่อยซ้ำขนาดนั้นก็ได้ให้คนอื่นออกบ้างนะ นะ อืม นะเฮเรีย เฮเรีย คือฉันไม่ใช่ไม่ชอบเธอ แต่เธอออกบ่อยเกินไปแล้ว เธอออกบ่อยเกินไปแล้วนะเฮเรีย เอาไว้ไปออกใหม่ตอนนี้ก็ได้นะ ตอนที่เธอมีร่างระดับเอสน่ะ อันนั้นค่อยออกก็ได้นะ ออกให้ได้แบบนี้นะ จะโอเคมากๆเลย จะโอเคมากๆเลย แต่ไม่ใช่กับผู้ <laughs> ไม่ใช่กับ ผู้คืออะไรนะ กับตู้นี้ ไม่ใช่กับตู้นี้ ไม่ใช่กับตู้นี้ เต็มนะเฮเรีย เฮเรียอย่าไม่เจ๊ หยุดตรงนั้นเลยนะเฮเรีย เอาไว้เจอกันตู้ใหม่ แล้วเธอค่อยมาร้ายรากัน โอเค แต่ตอนนี้มันไม่มีอะไรมาถึงเลยดิ ก็ Find a way back home หมด หมดตัวแล้ว เอาเป็นว่าขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับ เอาเป็นว่า บ๊ายบาย เจอกันครับ ทุกคน